ไม่รู้ 3 สิ่งนี้อย่าเพิ่งซื้อประกันเด็ดขาดเลยนะคะ365 WAYSTOWEALTH วันนี้วันที่ 361 แล้วนะคะ อีก 5 วันเท่านั้นเองนะคะ เราก็จะเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของ 365 WAYSTOWEALTH แล้วนะคะ ทีนี้วันนี้อยากพามาดูนะคะว่าอะไรคือ 3 สิ่งสำคัญก่อนที่เราจะตัดสินใจซื้อประกัน อย่างแรกเลยเราต้องดูวัตถุประสงค์ค่ะว่าเราซื้อเพื่ออะไร เพื่อที่จะสะสมเงิน เพื่อที่จะเกษียณ เพื่อที่จะเป็นหลักประกันให้ครอบครัว เพื่อดูแลสุขภาพของตัวเอง เนื่องจากว่าแต่ละแบบประกันก็จะตอบโจทย์ไม่เหมือนกันนะคะ ตั้งโจทย์ตั้งเป้าให้ชัดจะได้ซื้อให้ถูกวัตถุประสงค์ค่ะ 2 คือดูค่าเบี้ยกับดูระยะเวลาที่ต้องจ่ายนะคะว่าเราจะต้องจ่ายเบี้ยแค่ไหนปีเดียวจบ 5 ปีจบ 10 ปี 20 ปีจบ เพราะนั่นหมายถึงสภาพคล่องของเราที่จะต้องดึงออกมาเพื่อจ่ายให้ได้ในแต่ละปีนะคะ ต้องให้เหมาะสมด้วย และสุดท้ายสำคัญที่สุดคือดูแบบประกันนะคะ ประกันมีหลายแบบมากเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันดีกว่าว่ามีแบบไหนที่เหมาะกับเราตามเป้าหมายของเราที่ต่างกันบ้างค่ะ